วันนี้เราจะพูดถึงคาร์ดิโอกับออกกำลังกายน้ำหนักนะครับ แล้วเราจะเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงครับคาร์ดิโอทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะครับ แล้วชื่อยาวๆของมันคือ cardiovascular exercise คาร์ดิโอมันฝึกความเต้นของหัวใจของเราให้ดีขึ้น แล้วมันทำให้ปอดของเราแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันฝึกร่างกายของเราให้หายใจเข้าหายใจออกให้ดีขึ้น ตัวอย่างของคาร์ดิโอเป็นวิ่ง ว่ายน้ำกับปั่นจักรยานนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มี strength training ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษ อันนี้มันเป็นการออกกำลังกายที่ฝึกกล้ามเนื้อของเรา ส่วนมากมันจะยกน้ำหนัก แล้วบังคับกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆ แล้วเรา train กล้ามเนื้อของเราให้ยกหนักขึ้น หลายคนโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายมาก่อน จะคิดว่าถ้าเกิดเขาต้องการลดน้ำหนักเร็วสุด เขาจะต้องทำคาร์ดิโอเยอะมหาศาล แล้วนี่มันเขาอาจจะถูกต้องในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราทำคาร์ดิโอมันจะเผาผลาญแคลอรี่มากกว่า strength training นะครับ แต่ว่าเล่นน้ำหนักมันทำให้เราเผาผลาญแคลอรี่มากกว่าช่วงที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย ถ้าเทียบกับคาร์ดิโอ ร่างกายของเราจะสามารถเผาผลาญแคลอรี่มากกว่าช่วงที่เราพักผ่อนหรือไม่ได้ออกกำลังกาย เทียบกับทำแต่คาร์ดิโอนะครับ เหตุผลอันนี้เพราะว่าการยกน้ำหนักมันจะสร้างกล้าม แล้วพอร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายของเรา metabolism จะสูงขึ้น metabolism เป็นการเผาผลาญกับการย่อยของอาหาร พอมันสูงขึ้นเราจะสามารถเผาผลาญอาหารกับแคลอรี่เร็วขึ้น แล้วนี่จะทำให้เราลดน้ำหนักเร็วกว่าแต่ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแค่สนใจที่จะสร้างกล้ามแล้วไม่ค่อยสนใจที่จะให้น้ำหนักลดอยู่แล้วยกน้ำหนักจะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับคาร์ดิโอ แต่ว่าคาร์ดิโอก็สามารถสร้างกล้ามนิดหน่อยได้ด้วยนะครับ ถ้าดูพวกนักว่ายน้ำจะดูหุ่นของเขา เพื่อนๆเห็นได้ว่าเขาก็ถือว่ามีกล้าม แล้วเขาก็ไม่ใช่แค่ผอมบางนะครับ หรือดูพวกนักบอลเขาจะส่วนมากวิ่งเยอะๆ แต่ว่าหุ่นของเขาก็ถือว่ามีกล้ามด้วย ผมคิดว่านักบอลเขาจะต้องมีกล้ามนิดหน่อย เพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬา contact sport ก็คือกีฬาที่เราชนกัน เราต้องใช้กล้ามเนื้อของเรามากกว่า ถ้าเทียบกับการวิ่งอย่างเดียวนะครับ การวิ่งก็สามารถสร้างกล้ามได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยสร้างกล้ามใน upper body ของเรา มันจะสร้างกล้ามแค่ในขาของเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้ลดน้ำหนักพยายามอย่าทำสิ่งที่หลายคนทำแล้วผิดพลาดแล้วแค่ทำคาร์ดิโอ เหตุผลนี้ก็คือเหมือนที่ผมบอกมันเผาผลาญแคลอรี่เยอะช่วงทำแต่ว่าหลังจากนั้นมันจะไม่ได้เผาผลาญแคลอรี่เยอะเท่ายกน้ำหนัก แล้วข้อสำคัญบางคนที่ทำเขาไม่ชอบด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆทำคาร์ดิโอแต่ไม่ชอบมันจะยากมาก เพราะว่าในชีวิตของเราถ้าเกิดเราไม่มีความสุขกับการทำอะไร มันจะยากมากที่เราจะสำเร็จนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือพยายามทำสองอย่างคาร์ดิโอกับยกน้ำหนัก รวมในโปรแกรมเดียวกัน อย่าทำสิ่งที่ผมผิดพลาด ตอนผมเริ่มออกกำลังกาย ผมจะออกกำลังกายแค่คาร์ดิโอ เช่น วิ่งว่ายน้ำกับปั่นจักรยาน มีเตะบอลด้วยนะครับ แล้วเนี่ยจะเป็นเหตุผลว่าตอนผมโตขึ้นมาผมผอมมากนะครับ แล้วหุ่นของผมดู <laughs> อย่างนี้ แต่ว่าตอนผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ผมตัดสินใจว่าผมอยากเปลี่ยน แล้วผมอยากมีกล้ามให้มากขึ้น เพราะว่าผมไม่อยากผอมไปตลอด อีกอย่างหนึ่งนะครับ โปรแกรมดีที่สุดที่เพื่อนๆจะทำได้ ก็คือโปรแกรมที่เพื่อนๆทำช่วง long term นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคาร์ดิโอ ทำคาร์ดิโอได้เลย ยิ่งถ้าเกิดต้องการให้น้ำหนักลดมันจะดีมาก แล้ว workout ของเรามันจะสนุก แต่ว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆอยู่ในเหตุการณ์ว่าต้องการให้น้ำหนักลดแล้วบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายวิ่ง หรือต้องขึ้นไปเครื่องปั่นจักรยาน หรือทำเครื่อง cross trainer หรือเครื่องคาร์ดิโออื่นในยิม เพื่อจะให้น้ำหนักลดทุกครั้งก่อนถึงเวลาออกกำลังกาย เพื่อนๆจะรู้สึกเบื่อ จะรู้สึกเซ็ง จะรู้สึกไม่ชอบ ไม่มีความสุขจะต้องใส่หูฟังเข้าไป เพราะว่าต้องบังคับตัวเองให้ทำให้ได้ อย่างนี้มันจะไม่ work นะครับ เพราะเหมือนที่ผมบอก ถ้าเกิดไม่มีความสุขกับการทำมันจะยากมากที่มันจะสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลดน้ำหนัก แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลากับการออกกำลังกาย ผมจะแนะนำออกกำลังกาย ฮิต นะครับ ผมเคยอธิบายนี้ในวิดีโอเมื่อก่อน อธิบายว่า ฮิต คือออกกำลังกายช่วงระยะสั้น แต่ว่าเราจะออกกำลังกายแรงมาก อันนี้มันจะคุ้มกว่าเวลาของเรา เพราะว่าเราจะสามารถเผาผลาญแคลอรี่เยอะมากได้ในระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจวิธีการออกกำลังกายฮิตยังไง ลงในคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับ หรือถ้าเกิดอยู่ที่ไทยผมแนะนำให้ไปเยี่ยมเบสนะครับ เบสเป็นยิมที่ดีมากที่มี group class แล้วมีโค้ชที่จะแนะนำวิธีการออกกำลังกายเล่นฮิตยังไง แล้วมันมีแท็บเล็ตเทคโนโลยีที่จะวัด progress ของเพื่อนๆได้นะครับ เช่นอาทิตย์หนึ่งอาจจะวิ่งพันเมตรใน สี่ นาที สามสิบสอง อีกอาทิตย์หนึ่งก็พยายามได้สกอร์ดีกว่าแต่ก่อนนะครับ ถ้าเล่นเครื่องคาร์ดิโอที่เบส เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการน้ำหนักให้ลดจริงๆ เราจะต้องผลักร่างกายของเรานิดหน่อยนะครับ ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้ ถ้าเกิดสนใจดูวิดีโอที่ผมออกเมื่อก่อนกดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจดูวิดีโอที่ผมจะออกในอนาคตกดตรงนี้นะครับ กด subscribe และเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ